สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดสงกรานต์ค่ะ ป้ากลิ่นไม่ได้กลับบ้านเลยจะมาทำก๋วยจั๊บทานกันกลางวันนะคะ ถ้าคนไหนกลับก็ให้ปลอดภัยนะคะ กลับถึงบ้าน เดี๋ยวเรามาดูทำเส้นมาเลยค่ะ อันนี้ถ้วยนะคะ เราจะตวงแป้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเลยนะคะ เดี๋ยวจะตวงแป้งค่ะ แป้งนะคะ มันจะมีแป้งเท้ายายม่อมค่ะ และแป้งมันนะคะ และแป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่แป้งมันค่ะ แป้งมันนี่ใส่ไปเลยถ้วยหนึ่งนะคะ เนี่ยขนาดนี้ค่ะ ถ้วยหนึ่ง เทลงไปเลยค่ะ เอาถ้วยเดียวนะคะ แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม ถ้วยหนึ่งค่ะ ส่วนผสมนะคะ ทำกันสองคนไม่ต้องทำเยอะ ทานกันสองคน แล้วแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้านี่ใส่2 1/2นะคะ แป้งข้าวเจ้านี่ใส่2เลยนะคะ2ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ2ถ้วยเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูการทำนะคะ ทำแป้งก๋วยจั๊บนะคะ ทำเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ต้องต้มน้ำให้ร้อนค่ะ แล้วก็ทำตรงกลางอย่างนี้ นี่ค่ะ ทำตรงกลางนะคะ เอาน้ำร้อนๆเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปกับแป้งให้แป้งมันสุกนะคะ แล้วก็ คนค่ะ คนนะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปเรื่อยๆ น้ำนี้ต้องร้อนจัดเลยนะคะ ต้องน้ำเดือดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราต้องเอาไม้พายนี้คนก่อนนะคะ เพราะว่า น้ำมันร้อนค่ะ มันร้อนมือ คนไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ เราใส่น้ำลงไปอีกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปเลย เดี๋ยวป้าจะคนแป้งให้มันเข้ากัน แล้วก็จะนวดให้มันเข้ากัน เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยมาดู อีกใหม่นะคะ ทีนี้แป้ง มันเย็นแล้วนะคะ นวดได้แล้ว เดี๋ยวป้าก็จะนวด ไปให้มันนิ่มเลยค่ะ เราต้องใส่แป้งนวลด้วยนะคะ มีแป้งนวลใส่อย่าให้มันติด คั้นไปเลยค่ะ เราคั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งมัน นิ่มนวลแล้วเราค่อยมาทำเส้นกัน นี่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ทำไม่ยากนะคะก๋วยจั๊บ เราไม่ต้องไปซื้อเส้น ที่ตลาด เรามีแป้งอยู่แล้วในครัวเรานะคะ แล้วก็ มีกระดูกหมูอยู่ในตู้แล้ว เราก็มาต้มแล้วก็ทำทานได้เลย นี่ป้าอยู่สองคนกับลูกชายก็ไม่ยากค่ะ ทำสองถ้วย ก็ทานกันละสองคนแม่ลูก นี่ค่ะ นวดจนแป้งมันนวลมันนิ่มด้วยล่ะค่ะ เราก็เอามาทำเส้นนะคะ เดี๋ยวป้าจะนวดแป้งให้มันได้ที่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ป้ากลิ่นก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวป้ากลิ่นก็จะมาทำเส้นเลยค่ะ นะคะ ต้องเอามีดหั่น เอามีดหั่นให้มันเป็นก้อนเป็นก้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาอย่างนี้ เราขาดไม่ได้ก็คือเราต้องมีไม้นะคะ ถ้าไม่มีเราก็เอาสากค่ะ สากในครัวเราเนี่ยแหละทำ นะคะ เอา5ก้อนก็พอแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เอาสากมาค่ะ ถ้าเราจะเอาเส้นเล็กนะคะเราก็เอาให้มันบางๆค่ะ ถ้าเอาเส้น ไม่หนาเราก็เอาพอดีพอดีเอาแบบ แล้วแต่คนชอบนะคะชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ก็ทา แล้วก็มีดหั่นเลยค่ะ หั่นเลย เราต้องใส่แป้งนวลด้วยนะคะมันจะได้ไม่ นี่ค่ะ ถ้าเราอยากได้เส้นยาวนะคะเราก็ กิ้งให้มันยาวค่ะให้มันยาวได้ แต่เอาเส้นพอดีพอดีอย่างคุณป้าทำนี่มันไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินค่ะเอาแบบพอดี ทำไม่ยากใช่ไหมคะก๋วยจั๊บ เราก็ต้มน้ำซุปไว้เลยค่ะต้มน้ำซุปไว้เลยพอเราทำเสร็จปุ๊บ น้ำซุปเดือดแล้วก็ใส่ก๋วยจั๊บลงไปเลยค่ะ ป้ากลิ่นก็ ทำเส้นเสร็จแล้วนะคะแล้วก็หั่นเสร็จแล้วจะได้เป็นเส้นลักษณะนี้ค่ะ อย่างนี้สั้นนะคะ แล้วก็ป้าก็ต้มน้ำซุปไว้แล้วค่ะซุปกระดูกหมูนะคะนี่น้ำซุปเดี๋ยวป้าก็จะเอาเส้นลงเลย มีกระดูกหมู ป้าต้มไว้แล้วค่ะต้มให้มันเปื่อยไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาเส้นลงเลยนะคะเอาเส้นลงเลยค่ะ เดือดแล้วก็เอาเส้นลงเลย นะคะ นี่ค่ะ ต้มไปเลยค่ะ ค่ะมันจะเป็นลักษณะนี้2 คนค่ะเท่านี้ก็พออันนี้ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินวันหลัง ทำไม่ยากใช่ไหมคะก๋วยจั๊บ ต้มน้ำซุปนี่ป้าก็ใส่เห็ดหอมด้วยค่ะเห็ดหอมก็มี นี่ค่ะมีเห็ดหอมด้วย กระดูกหมู ปรุงรสด้วยรสดีใส่เกลือแค่นั้นเองค่ะนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเส้นมันจะไม่ขาดเลยค่ะเส้นมันจะสวย ถ้าทำสูตรแบบป้ากลิ่นนะคะเส้นไม่มีขาดค่ะ จะสวยงามแบบนี้ค่ะ นะคะ เราต้องให้มันต้องให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น่าทานมาก นี่ค่ะ ถ้าเส้นมันลอยขึ้นนะคะ พอเส้นมันลอยขึ้นปุ๊บ เราก็ค่อยเอากระดูกหมูลงก็ได้ หรือถ้าเราไม่เอากระดูกหมูลง เราก็เอาไว้เวลาตักเส้นมันแล้วก็ค่อยเอา ใส่ในถ้วยก็ได้ ถ้าคนไหนจะใส่ไข่นะคะ พอมันเส้นมันขึ้นลอยขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เราใส่ไข่เลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะคุณจับ นี่ค่ะ พอเส้นสุกปุ๊บเราปิดไฟได้เลย แล้วก็ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีหมูสับนะคะ เราก็เอาหมูสับใส่ด้วยก็ได้ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ใส่เลยค่ะ น่าทานไหมคะก๋วยจั๊บป้ากลิ่น ก๋วยจั๊บสูตรป้ากลิ่น น่าทานมาก นี่ค่ะ เส้นมันไม่มีขาดค่ะ เส้นไม่ขาดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราได้ไปตลาดนะคะ เราซื้อไอ้ หมูยอมาด้วยก็ได้ ใส่หมูยอด้วยก็ได้ ถ้าใครชอบหมูยอก็ใส่หมูยอลงไป ถ้าใครชอบหมูสับก็ใส่หมูสับลงไป แต่นี้คุณป้าใส่แต่ซี่โครงค่ะ นะคะ ใส่แต่ซี่โครง พอตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะมาใส่กระเทียม ใส่กระเทียมเลยนะคะ กระเทียมนี้คุณป้าก็เจียวเอง หอมก็เจียวเองนะคะ ไม่ต้องไปตลาดเลยค่ะ ของเราเปิดตู้เย็นออกมา ก็มีละ อันนี้หอมค่ะ หอมผักชี นี่ค่ะ ใส่ลงไปน่าอร่อยเนาะ แล้วก็ใส่หอมเจียวนะคะ หอมเจียวนี้คุณป้าก็เจียวเอง นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ น่าทานมากก๋วยจั๊บสูตรป้ากลิ่น นี่ค่ะ นะคะ ก็เป็นอันว่าป้ากลิ่นก็ทำก๋วยจั๊บอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะ ที่ดูป้ากลิ่นจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ากลิ่นด้วย ป้ากลิ่นจะได้มีกำลังใจทำอาหารให้ท่านผู้ชมดูต่อไป ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ